สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับปริญญาพาลุยอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมเจอปัญหาอีกแล้วครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยครับจุกลูกศรเนี่ยครับ เมื่อกี้เนี่ยมันเลื่อนออกมานะครับ แล้วทีนี้มันทำให้ยางเนี่ยมันแบนตลอดเวลาเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร แล้วการแก้ไขเนี่ยแก้ไขยังไงไปลุยครับผมคือนะครับต้องบอกก่อนนะว่าเจ้าตัวเนี่ยเมื่อกี้ผมขันเข้าไปแล้วนะตัวเนี้ยด้านในเห็นไหมมันจะมีจุกนะครับ ลูกศรอยู่ด้านในนะครับ เมื่อกี้เนี่ยคือมันถอยออกมาเนาะแล้วทีนี้ก็คือว่าผมไม่มีตัวไขนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยตัวที่เป็นจุกลมเนี่ยมันเป็นแบบว่าเป็นแบบนี้ ผมก็เลยเอากระดาษยัดนะครับ แล้วก็อุดไว้ไม่ให้ลมมันออกนะครับ แล้วก็ขับมาก่อนนะครับ มาถึงปั๊ม ตอนนี้กำลังเติมลมอยู่นะครับ นี่นะครับ ซึ่งจุกลมมันจะมี2แบบนะจะมีแบบนี้นะครับ แบบนี้จะมีแบบที่ไขศรอยู่นะครับ เห็นไหมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าช่างตอนที่เขา เติมลมเข้าไปเนี่ยเขาไขออกมาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเวลาที่เราขับรถเร็วๆอ่ะหรือว่าเวลาที่เราขับไปไกลนะครับ มันมีแรงดันในลมนะมันก็จะค่อยๆขยับออกมานะครับ ลูกศรเนี่ยมันก็เลยทำให้ยางเนี่ยมันแบนนะครับ อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ที่เขาพยายามขัน ให้ลูกศรเนี่ยมันเลื่อนออกมานะครับ เพราะว่าเวลาเรา ยางแบนเราจะได้ไปเติมกับเขาอีกนะครับ อันนี้ไม่ดีนะครับ อย่าทำนะครับ มันเสียวิชาชีพช่างของเรานะครับ เพราะฉะนั้นอย่าทำนะครับ แล้วก็ นะครับ ไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ เนี่ยครับผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ยที่ผมบอกว่าผมเอากระดาษยัดเข้าไปเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ ผมยัดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ ผมไขเข้าไปแล้วนะครับ คือเราควรจะมีตัวนี้ไว้นะครับเนี่ยตอนนี้คือขันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ปิดฝาไปเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็ไม่กี่บาทครับซื้อ DIY ก็ได้ถ้าไงก็มีติดรถไว้นะครับ เห็นไหมสาเหตุที่มันแบนบ่อยๆเนี่ยมันเกิดจาก ตัวลูกศรเนี่ยมันเลื่อนออกมานะครับ ตอนนี้ก็ขันเรียบร้อยแล้วโอเคนะครับ ถ้ายังไงก็ลองทำกันดูไม่ยากเลย ซื้อตัวนี้เก็บไว้ก็ดีครับ ตัวหนึ่งไม่กี่บาทครับ ประมาณ5บาท10บาท โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กับช่องปริญญาพาลุยด้วยครับ ผมจะพามาดูทิปดีๆแบบนี้เสมอๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ